ก็เพราะว่ากลัวคุณจะไปพาดหัวเนี่ยแหละค่ะก็เลยอ่ะไม่มีเสียงแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นใครก็ตามจะเพื่อนเพื่อนสนิทหรือคนพิเศษหรืออะไรอะค่ะ แอฟคิดว่าใครที่แอฟสามารถสื่อสารได้โดยตรงแอฟไม่ค่อยกังวลนะคะแต่จะห่วงถ้าเวลาข่าวมันมีการไปต่อประเด็น หรือว่าเป็นคอมเมนต์ต่างๆแล้วมันต่อประเด็นกันไปเรื่อยๆแอฟไม่สามารถจะอธิบายให้เขาเหล่านั้นโดยตรงได้อันนี้คือสิ่งที่กังวลมากกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีความข้องใจยังไงเจอกันส่วนตัวถามถามได้เลยค่ะค่ะพร้อมค่ะไม่ไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะอ๋อค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็กดดันต่อไปก็ได้ อ๋อแอฟไม่เคยเบื่ออยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็จะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่อแล้วก็ว่าแอฟอะไรเงี้ยก็คือ คืออันไหนๆถือโอกาสตรงนี้พูดได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
ก็คือ ถ้าถ้าเกิดใครเบื่อก็ก็ก็ขออนุญาตก็ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะอันนี้แอฟก็เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจทุกคนทุกๆฝ่ายเลยค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยแอฟก็ คือก็อยากให้เข้าใจแอฟด้วยอะค่ะคือบางอย่างสมมติวันนี้ก็คือต้องมาทำงานทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองแอฟเองก็ต้องทำหน้าที่มาให้สัมภาษณ์เพราะว่าวันนี้แอฟเปิดตัวพรีเซนเตอร์พี่ๆน้องๆนักข่าวทุกท่านเองก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกันว่าอ้าวเดี๋ยวคนก็จะอ้าวถามนี้แล้วก็คือทุกท่านก็ทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกันคือทุกคนมัน มันก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำไปอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นพวกนี้มันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ถ้ามันซ้ำก็ขอประทานอภัยค่ะ คือแอฟก็อยากมีเรื่องใหม่ๆให้มันไม่ซ้ำเหมือนกันแต่ณตอนนี้มันมีเท่านี้ค่ะไม่ไม่อึดอัดค่ะค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้ลีลาไม่ได้อะไรถ้าถ้ามี stage ไปข้ามขั้นกว่านี้
อ๋อ
ก็ก็จะพูดแน่นอนค่ะ
แสดงว่า
ก็ยืนยันว่าถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งให้ทราบ
ณตอนนี้ เออ
ใช่ค่ะใช่อุ้ยรุ่นนี้ไม่มีปิดบังแล้วค่ะ
ก็ก็คือรอรอ approve ให้มันก้าวต่อไปใช่ไหมคะแม่
เอามี approve ด้วย
เขา approve แล้ว
โอ้ไม่ใช่แม่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่แอฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
เดี๋ยวรอเขา approve